อ่าสวัสดีครับ วันนี้แนะนำนะครับ การติดตั้งแตรปริ้นนะครับ พร้อมกับแตรหอยนะฮะอันนี้เป็นแตร stable นะฮะเป็นแตรลูกเดี่ยว นะแต่เป็นลูกใหญ่ นะครับ เป็นสูงต่ำ high กับ low อยู่ในดอกเดียวกันเลยนะฮะอันนี้แตรปริ้นแยก delay แบบนี้นะฮะเดี๋ยวทดสอบแตรเดิมครับ บีบฮะ อันนี้แตรเดิมโอเคนะครับ นี่แตรเดิม เราเรามีสวิตช์ด้านในนะฮะสามารถโยกนะครับ ปรับสวิตช์เดี๋ยวให้ดูสวิตช์ฮะ ให้ดูตรงที่ช่างทำสวิตช์ฮะนี่ฮะ เป็นสวิตช์โยกนะฮะสามารถที่จะโยกปรับเป็นแตรธรรมดาและแตร หอยโข่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดู แตรหอยโข่งครับ โยกแตรหอยโข่งครับ เปิด มาเสียงเพราะเลย อ่าโยกเป็นแตรปิ้นหน่อยครับ อ่าสามารถใช้ได้สองระบบเลยนะครับ อีกทีครับแตรหอยครับ แม่เสียงเพราะเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ